สวัสดีจ้า พ้อกันมื้อนี้ก็มาตามสัญญาเนาะจ้าว่าสิมาทอดแคบหมูให้เบิ่ง เราก็ตั้งไฟกระทะร้อนร้อนไฟแรงแรงเลยจ้า แล้วก็เอาแคบหมูที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นน่ะ ถิ้มลงไป ทันพอคาวมันก็สิพองขึ้นมาเลยจ้า ก็พยายามกดกดหรือว่าพลิกแคบหมูเราให้มันถูกน้ำมันหมูเนาะจ้า หรือสิใส่น้ำมันหมูหลายกว่านี้ก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าฉันน่ะประหยัดใส่น้อยน้อยพอ พอมันเหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นเนาะ อันนี้สิมาชิมหลังทอดเด้อจ้า ความกรอบ กรอบกรอบจ้า ก็ทอดไว้เที่ยละถุงใหญ่ใหญ่เลยเนาะจ้า เพราะว่ายามที่เราสิเอามากินนี่เราก็เอามากินได้เลยบ่ต้องมาเสียเวลาทอดอีก ฉันก็ทอดใส่ไว้ในถุงอั่นซิปล็อก แล้วก็ตำบักหุ่งกินจ้า มื้อนี้ก็สิบ่ได้มาตำบักหุ่งสู่เบิ่งเด้อ ก็ตำคือเก่าล่ะจ้า แต่ว่าเครื่องก็สิบ่ได้หลายคือจั่งช่องอื่น เพราะว่าประหยัดน้ำปลาแดก ประหยัดเครื่อง อยู่นี่ปลาแดกแพงจ้า ขวดละประมาณสามร้อยยี่สิบบาทไทยมั้ง คันตีเป็นเงินไทยเนาะ ก็กินเบิ่งเลยจ้า โอ้ย แซ่บหายมันความกรอบ แซ่บจ้า ก็ลวกขนมเส้นเวียดนามไปนำเนาะจ้า ก็กิน โอ้ยเธอ มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปแล้วอยากนำบ่จ้า ฉันตอนพากย์เนี่ยฉันก็น้ำลายไหล อยากกินตำบักหุ่งอีกแล้ว เบิ่งตะเกียบสู้ชีวิตฉันจะดำดำ ใช้เฮ็ดแนวกินใช้ทอดนั้นทอดนี้ ล้างอยู่เดะจ้า แต่ว่ามันแฮ่งดำ ก็จักหน่อยก็สิได้เอามันถิ้มแล้วล่ะ เพราะว่ามันดำคักโพด โอ๊ย เบิ่งดูเธอใช้มือจกส้มตำไปแล้วหนึ่ง <laughs> ขออภัยเด้อจ้า กลับมากินตะเกียบ เล็กๆน้อยๆจั่งซี้ก็เฮ็ดให้มีความสุขได้จ้า คนอยู่เมืองนอกเนาะ มันหากินอิหยังแบบเมืองไทยเราก็หายาก ต้องเฮ็ดกินเอง นี่เด้อจ้าแคบหมูความแตกต่างระหว่างอั่นไฟร้อนกับไฟบ่ร้อน คันไฟร้อนน้องสิพองดีดี แล้วก็คันบ่ร้อนก็สิมีความแข็ง แล้วก็บ่ค่อยพอง แต่ว่าถึงแม้ว่ามันสิแข็งแต่ว่ามันก็ยังกินได้อยู่จ้า คันผู้ใดสิลองเฮ็ดก็ต้องตั้งไฟร้อนร้อนเด้อจ้า อย่าลืมเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ก็ต่อไปก็สิพาไปปลูกผักเนาะ จำได้บ่จ้าที่ฉันเอาบักบวบไปปลูกแหม แล้วหลังจากนั้นอุณหภูมิมันแปรปรวน มันลดลงต่ำประมาณหนึ่งองศา น้องเหี่ยวเลยเธอ ฉันก็เลยเหลือโตน ฉันก็เลยขุดเข้ามาไว้ข้างในบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ใบทุกใบก็เหี่ยวลงแล้วเด้อจ้า <laughs> บ่น่ารอด เด็ดสมอเลยจ้า เราก็มาปลูกผักเราเนาะ มื้อนี้ก็สิมีผักกวางตุ้ง ฉันก็หว่านเม็ดไว้ตั้งแต่รอบนั้นล่ะจ้า มันใหญ่ขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง มีใบเลี้ยงประมาณสองสามใบ ฉันก็เอามาออก เพื่อนซี้ฉันมาแล้วเธอ ปลูกไปจ่มไปจ้า <laughs> หน้าบูดอีกแล้ว ถึงแม้ว่าขี้ไก่เดือนสิมีประโยชน์ แต่ว่าฉันก็ทนเห็นบ่ได้เด้อจ้า ก็ต้องเอานางออกคือเก่า ขออภัยในมุมกล้องเด้อจ้า ขาตั้งกล้องฉันสั่งมาแล้ว แต่ว่ามันบ่ทันมาฮอด ก็ทนทนเบิ่งไปก่อนเด้อจ้า ก็พัฒนากันไปเรื่อยๆเนาะ ปลูกผักเสร็จแล้วก็รดน้ำเด้อจ้า ให้ความชุ่มชื้น เธอ ฉันมีเรื่องอยากถาม ถ้าฉันสิมาเล่าประสบการณ์ประหลาดที่ฉันเคยเจอมานี่ สิมีคนสนใจฟังบ่เธอ คอมเมนต์มาแหน่เด้อ ไปแล้วจ้า หวัดดีจ้า